นั่นไง killer เอามาเรียบร้อยกูแตก เกิดกลาง map ด้วย เอ้ยไม่กลาง map ดีขอบ map เปิดขอบ อะไรเปิดมาปัดเลยเหรอ ขอเลือกมุมละกัน ไม่ได้เอาแมวมาด้วย อ้าวไงกูปัดระเบิด ขอโทษขอโทษขอโทษ มีรูดอีก กูว่าไมเคิลอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อ้าวไม่ใช่เหรอ ตัว wind walk ก็ไม่ค่อยน่ากลัวดิ ตัว wind walk ด่านเนี้ย มันก็เจอรู้ละ ลากมาอีกด้วย
Hello. Hi.
ขอแกะก่อนได้ไหมขอแกะก่อนได้ไหมมึงเปะมันทำไม เฮ้ยมองหลังไหมน่า นี่ไงกูเปะบ้าง เดี๋ยวจะเชื่อ กูจะแกะโทเทม อืม อืมไล่กูเลยทีนี้แม่ กระดิ่งไร้เสียง ไร้เสียง นี่ไงมึงยัดไม้หรอยัดไม้หรอยัดไม้หรอ มึงยัดไม้หรอ ยัดไม้เฉย ว้าวไปแล้ว นี่ไงโดนพับโดนพับ เอ้ย <laughs> คอมโบคอมโบไรหน้าเฮ้ยอะไรทิกเกอร์ วู้ฮู้ตายยากอ่า มันแบบว่าจะจำสแกนเราให้ได้เลยเหรอ มันต้องเอามองทะลุมาแน่เลยนั่นไงกูแตก ไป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 ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อก นั่นไงมาหาคุณอืม ไอ้ไม่ไล่สวย ทำไมมันไม่วินวอล์กว่าปัญหาใครไม่เจออะ <laughs> มารู้ไม่ชี้นะ ไปละ โดนแถบเดียวอ่ะ ต้องการหาคน คนฮิวให้เราอ่ะ โห ก็ปั่นกันดุเกิน ให้ killer ได้เล่นบ้างเถอะ ได้แขวนแค่คนเดียวเองเนาะ ไม้ไม่มีด้วยตรงนี้แย่ละ ตรงนี้ไม่ค่อยน่าปั่นเท่าไหร่เลย เราเป็นคนใช้เองนี่แหละ วิ่งรอบ map แล้วเนี่ยหลง map เนี่ยไม่ใช่อะไร เอ่อนี่ไงห้องสมุดเจอละ ห้องที่คุณคู่ควร ว้ายมันมาแล้ว ไม่มาหรอก มันมาหรือเปล่ามันมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาตรงนี้ยังไม่มีใครใช้ ผ่านตรงนี้ก่อนละกัน ไม่มีใครหิวให้เลย อะไรอ่ะนักล่า จะมีโทเทมไฟสักกี่อันวะน่ะ เนี่ยต้องช่วยแล้วเนี่ย เนี่ยต้องช่วยแล้ว ไอ้นี่มันเป็นอะไร ลากมาหาอยู่นั่นแหละ นั่นแล้วก็เป็นฉัน ตายยัก วู้ฮู้ เรียบร้อย ลากมาอยู่นั่นแหละ โอ้ มีบอลเหรอ นั่นเพื่อนตกเฟสสอง อะไรวะเนี่ย เกมมาแบบดีๆ โอ้เรียบร้อย ถ้าไอ้เม็กโดนแขวนผมจะไม่ไปช่วยอย่างแน่นอนนะ จะแตกแน่เลยว่ะ ฮ่า ฮัลโหลทีม ไอ้เม็กต้องมาช่วยแล้วต้องรับผิดชอบนะ ลากมาใส่ขนาดเนี้ย ต้องรับผิดชอบนะ ลากใส่ขนาดเนี้ย อันนี้ก็จะซ้ำอยู่ได้ อืม อยากโดนจู้ขนาดนั้นเลยเหรอ เจอติดอะไรเนี่ย อืม ยัดไม้เหรอ ยัดไม้เหรอ อะไรอะไรอะไร อ๋อ no ปั่นปั่นเถอะเพื่อน สวย อาจจะรอให้ได้ไม่นาน รอดได้ไม่นาน แม็ก อาโล แม็ก แม็ก ลากใส่ไม่พอ ยังไม่ช่วยอีก แม็ก แม็กโทมัส พับหมด หมด ไม่สนใจ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นี่ไง โดน โดน โดนนะ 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 เฮ้ย เก็บบัตรลัตตีแล้ว เฮ้ย เกิน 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 เม็ก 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 ออกแล้ว <laughs> ออกไม่ได้ <laughs> ตายอย่างนี้นี่แหละ ไม่สนใจ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไปยัง เม็ก เม็ก เอ้ย เพื่อน สวย <laughs> เอ้นี่ moonwalk หมุนไม่ <laughs> moonwalk ไม่เป็น เอ้ยหมุนหมุนได้ moonwalk ได้นะ <laughs> นี่ไง add-on แบบจัดเต็ม ให้ตายเถอะ ลุ้นเกือบตาย เกือบแตก ให้ตายเถอะ โคตรลุ้นสตัน